ตอนนี้แม่หมูถึงสระบุรีแล้วนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินนะจ้า บรรยากาศที่สระบุรีจ้าพี่น้องจ้า เนาะ กำลังสิมืดจ้าพี่น้อง กำลังจะมืดเด้อ มาชมบรรยากาศที่สระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ สระบุรีเขาเขียวพี่น้อง เขาเขียวเขาใหญ่ <laughs> เก็บบรรยากาศตอนแลงตอนเดินงาน ตอนเดินทางอีกคือเก่าพี่น้องจ๋าเนาะ แต่ละช่วงเวลามันบ่คือกันนะพี่น้อง แต่ละช่วงเวลาบ่คือกันอากาศ บรรยากาศมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตกตอนแลงแล้วจ้า บรรยากาศตอนแลงนะพี่น้องเด้อ หกโมงเด้อ หกโมงกว่าๆจ้า อืม เมื่อกี้ก็ลืม เออ ป่า ป่าเขาเขียว เมื่อกี้เนาะก็ลืม มัวแต่ไปส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ถ่าย ตรงที่ลง ลงเขาเนาะ นี่ก็จะไปถึงอีกแล้วพี่น้องจ้ะ เขาอยู่ด้านหน้าเนาะพี่น้อง ลงปูน สระบุรี ไปจ้ะพี่น้องจ้าเดินทางมานำกันนะพี่น้องเด้อ เดินทางไปด้วยกันจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ สาธุสาธุเนาะ โมงหกโมงกว่าๆพี่น้องจ้า บรรยากาศที่สระบุรีเด้อค่ะเนี่ย ฝนบ่ตกเนาะ มื้อนี้บ่มีฝนค่ะพี่น้อง แต่อากาศดี แม่หมูก็จะได้หลายสองคลิปสามคลิปแล้วพี่น้องเนาะ แต่ละจังหวัดมารายงานรายงานการเดินทางจ้า ให้ผู้ชมได้รับชมกันเนาะ ขอทุกคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่น้องเด้อ ก่อนสิมืดเนาะ ขออีกจักคลิปหนึ่งเนาะ <laughs> ก่อนสิมืดขอเบิ่งภูเขาภูเขา ชมภูเขาพี่น้องจัดบุดะนะ ชมวิวทิวทัศน์ภูเขาจ้ะ มันช่างสวยงามซะเหลือเกินนะพี่น้องจ้ะ มีหลอดไฟแสงไฟเนาะ คนมักธรรมชาติจั่งซี้พี่น้อง คนมักธรรมชาติมักวิว ทิวทัศน์เนาะ เบิ่งแล้วสบายหูสบายตาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วเพลิดเพลิน เพลิดเพลินกับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ดูแล้วสบายหูสบายตาสบายใจ เพลิดเพลินกับธรรมชาติไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แล่นรถได้สบายเด้อพี่น้อง รถบ่ติดเลย แต่ออก ออก อั่น ออกจากบ้านมาเนาะพี่น้องเนาะ รถโล่งตลอดเลยจ้ะ บ่ว่าสิเป็นช่วงขอนแก่นสารคามเนาะ สารคามขอนแก่นหรือว่าสิเป็นโคราชเนาะ จนมาถึง อั่น สระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ รถก็ยังโล่งพี่น้อง อือ รถก็ยังโล่ง ตามไปจ้าพี่น้อง ตามไปนะ ตามไปดูกับแม่หมูจ้ะ ถึงไสแล้วน้อ เมืองไทยเราก็งามคือกันนะพี่น้อง เมืองไทยเราก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ถนนหนทางนะคะเนี่ย สวยงามคือกันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นวิวบรรยากาศ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อที่รับชมค่ะ ที่ส่งกำลังใจให้แม่หมูตลอดจ้า แม่หมูก็ฝากช่องน้อยๆของแม่หมูนะคะเด้อ เป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูนำเด้อค่ะเด้อ แม่หมูมักวิวธรรมชาติเนาะพี่น้อง ได้เก็บภาพตอนเดินทางเสียแหละ มาชมบรรยากาศเมืองไทยนะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศเมืองไทยสระบุรีนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเมืองไทยอยู่ที่สระบุรีนะพี่น้อง ประมาณหกโมงหกโมงกว่านะพี่น้องเนาะ หกโมงกว่า คันเดี๋ยวสิเข้าตัวเมืองแล้วพี่น้องเนาะ ปีละเทื่อสองเทื่อเนาะพี่น้องปีละเทื่อสองเทื่อเนาะ เออที่เราได้เดินทางเดินทางไกลแบบนี้เนาะ ปีใหม่หรือสงกรานต์ ปีใหม่ ปีใหม่ก็จะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเดินทาง กับบรรยากาศ ที่หนาวเย็นเนาะ หน้าร้อนก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ อ้าวหลง หลงรักเมืองไทยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลงรักเมืองไทยแล้ววิวงามวิวสวยวิวสวย คลิปนี้แม่หมูก็จะขอจบไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแม่หมูมาบอกมารายงานเนาะให้ท่านผู้ชมว่าตอนนี้แม่หมูเดินทางจาก กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะมาถึงสระบุรีแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วพี่น้องใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า